ครับ สวัสดีครับ ผมตาลทรนะครับ วันนี้มากับมีดพกใบตายขนาดกลางๆนะครับ เป็น Tactical Combat Knife นะครับผม ก็จะเป็นมีด Tactical มีด Combat นะครับเอ่อออกแบบโดย จอห์น อี เค นะครับเอ่อเป็นของยี่ห้อ Ka-Bar นะครับผม ก็ Tactical Combat เดี๋ยวนี้มันจะสั้นนะครับ มันจะไม่ยาวมากแล้วนะครับ จะเหลือประมาณนี้นะครับผม หรือไม่ก็จะสั้นกว่านี้อีกนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาตัดกันดูก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ชมทีหลังนะครับผม เริ่มด้วยกระดาษ เอ สี่ นะครับ เอ สี่ ที่ตัดครึ่งแล้วก็ผมก็มาม้วนติดหนังสติ๊กไว้นะครับ แล้วก็แค่ยึดลงไป ให้ให้มันอยู่จะได้ไม่ เอ่อ ให้มันแข็งแรงนิดนึงนะครับ ตอนตัด มันจะได้ไม่กระดกมากนะครับ โอเคครับ มาเริ่มเลยนะครับ ตัดนะครับโอเค คมกริบเลยนะครับผม จับคล่องมือดีนะครับผม เอ่อ ถนัดมือนะครับผม เดี๋ยวเราลองเอากระดาษออกมาตัดนะครับ คมกริบนะครับ ตั้งแต่โคนยันปลายเลยนะครับผม มาลองตัดกระดาษดูอีกทีนะครับควบคุมมีดได้ดีนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าควบคุมมีดได้ใช้ได้เลยนะครับ เอ่อ ก็ผิวจะสากนะครับ เป็นโพลิเมอร์นะครับ ด้ามไม่ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ จี สิบ นะครับ โพลิเมอร์เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาลองตัดหลอดกันดูนะครับ ก็จะใช้เหวี่ยงสะบัดเอานะครับอ่าครับผม ก็ต้องยั้งไว้นิดนึงนะครับผม สถานที่ผมมีจำกัดนะครับ เอ่อ ตัวนี้ก็เดี๋ยวมาให้ชมกันใกล้ๆนะครับ มีโลโก้ชัดเจนนะครับ เป็น Copy from China นะครับ เป็น Ka-Bar นะครับ โอลีนนิวยอร์กนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยนะครับ Ka-Bar แล้วก็ โอลีนนิวยอร์กนะครับผม แต่อันนี้เป็น Copy from China นะครับ สำเนาจีนนะครับผม ก็มารีวิวให้ดูนะครับผม อ่า มีโลโก้ชัดเจนอันนี้คือ อี เค Com Commando นะครับ Commando Knife นะครับผม อ่า ชื่อก็เป็นอย่างนี้นะครับผม ก็ออกแบบโดย จอห์น อี เค นะครับ ก็เลยรุ่น รุ่นต่างๆ ก็เลยชื่อว่า อี เค อ่า อันนี้คือรุ่นมันนะครับ อี เค ห้าสิบ นะครับผม ใบเคลือบดำมานะครับ โอเค ก็มาดูกันใกล้ๆนะครับ ใบเคลือบสีดำ อันนี้ผมลงน้ำมันไว้นะครับ แล้วก็เล่มนี้เนี่ยไอ้ด้วยสีดำของมันเนี่ยนะครับ มันก็จะมาฝืดๆอยู่แถวๆตรงขอบระหว่างโคมที่เป็นสีเงินกับตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้เงาๆเนี่ยผม ผมถูไปแล้วนะครับ โดยใช้ถูกับหนังนะครับผม เดี๋ยววันนี้น่าจะถูให้ดูด้วยนิดนึงนะครับ เอ่อ ก็จะเป็นหนังแบบนี้นะครับผม ก็แผ่นเดิมนะครับ แผ่นเดิมอันนี้ผมไปล้างน้ำขัดใหม่แล้วก็ตากแดดให้แห้งนะครับ เอ่อ มัน มันถูมากๆแล้วมันคือมันมีคลี่ขี้ไคลมันนะครับ เอาขี้ไคลมันออก สกอตไบรท์ขัดแล้วก็เอามาทำใหม่ อ่า วิธีการก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ มันต้องสูงกว่านิดนึงจะได้เราจะได้ถึงตรงนี้นะครับ ก็ใครมีแผ่นใหญ่ก็ดีนะครับ ส่วนใหญ่อันนี้คือแผ่น standard ก็ลงไปนะครับ เอากะว่าตรงที่มันคมอย่างเดียวนะครับ ก็ถูไปครับ ถูตรงที่มันคมนะครับ แต่ว่าอย่าไปชันมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวเกสรมันจะหายนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สะบัดไปด้วยนะครับ ตอนออกก็สะบัดไปด้วยนะครับ พอเราทำอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นเงาเงามานิดๆหน่อยๆ อ่า ครับผม เนี่ยนะครับ ตรงขอบๆมาเนี่ยนะครับผม อ่า แล้วก็พลิกมาอีกฝั่งหนึ่งก็ทำวิธีเดียวกันนะครับ ประมาณนั้นไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็พอเสร็จปุ๊บเราก็มาลองตัดดูว่าได้ไหม ทดสอบโคมก็โดยใช้นิ้วลองฟึดๆดูก่อนนะครับ มันจะมีเสียงฟึดๆนะครับ ว่ามันดูด มันมีดูดๆติด ดูดๆนี่คือมันคมนะครับ มันจะกินเนื้อนะครับ ก็แสดงว่าเริ่มใช้ได้ละ แล้วก็ถูไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะลื่นนะครับ พอลื่นปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเงาแบบนี้ครับ อ่า ก็ผมเก็บสีให้ไปในตัวนะครับ แล้วก็เรียงเกสรให้มันสวยขึ้นนะครับ มันมาจากโรงงานมันฝืดไปนิดนึง ตอนนี้ก็ลื่นปื๊ดๆนะครับผม อารมณ์ประมาณนั้น ดูต่อนะครับ เออตัวเนี้ยเป็น Ka-Bar EK ห้าสิบ นะครับผม จอห์น อี เค Commando Knife นะครับผม ก็ประวัติของเขาเนี่ยออกแบบมีดสำหรับหน่วยรบพิเศษของ ยู เอส มาตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองนะครับผม ก็จะเป็นชื่อก็เลยจะเป็นคอมมานโดมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนหน่วยรบพิเศษต่างๆนี่ก็มีเยอะแล้วก็รวมไปถึง camping hunting outdoor แล้วก็เจ้าหน้าที่รักษากฎหมายหรือเจ้าหน้าที่พิทักษ์กฎหมายนะครับ ก็ ใบเนี่ยจะเป็น เหล็กกล้านะครับ ถ้าของแท้นะครับ เหล็กกล้า Cro-Van หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ แต่ตัวเนี้ยเราพิสูจน์ไม่ได้ว่าของจีนเนี่ยเขาใช้เหล็กอะไรมาทำนะครับ แต่ถ้าถ้าเป็น tactical นี่ มันคมแล้วก็ใช้งานได้ผมก็ว่าโอเค ในราคาหลักพันต้นๆเนี่ยนะครับ เพราะของแท้นี่น่าจะมี เจ็ดถึงแปดพัน บาทเล่มนี้นะครับผม โอเค ด้ามโพลิเมอร์นะครับน็อตยึดสามตัวนะครับ เอ่อออกแบบมาให้เอ่อกลมเรียวนะครับ กลมเรียวแล้วก็มีเล่นเว้าเล่นลายนะครับผม อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งท้ายด้ามมีรูร้อยเชือกนะครับผม สวยงามนะครับ ผิวเขาก็จะเป็นผิวแบบโพลิเมอร์นะครับ <coughs> ก็จะมีสักๆให้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ บอกว่าไม่ลื่นนะครับ มันก็ยังลื่นอยู่ในระดับนึง เพราะมันเป็นโพลิเมอร์พลาสติก อ่า เคลือบไว้นะครับ อันนี้จะเป็นน้ำมันนะครับผม โอเค ข้างนี้ก็จะเป็นเงาเงาตรงขอบคมนะครับ อ่า อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ สวยงามแล้วนะครับผม คมแล้วนะครับผม พอเราถูกับหนังลื่นๆทั้งสองฝั่งแล้วก็หยุดนะครับ แล้วก็ test ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลอง test ดูคมแล้วเราก็หยุดนะครับ ครับผม สีไม่หลุดนะครับวิธีนี้ แล้วก็เนียนๆลื่นๆนะครับ เฉือนเนียนๆลื่นๆขึ้นนะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูซอง ซองเนี่ยจะเป็นซองโพลิเมอร์นะครับผม โพลิเมอร์แล้วก็ตรงหัวสายข้างบนเนี่ยจะเป็น พลาสติกไนลอนนะครับ แปะตีนตุ๊กแกไว้นะครับ อ่า Ka-Bar อี เค นะครับผม สวยงามนะครับ Copy from China นะครับ ก็สามารถถอดออกได้นะครับ ถอดออกก็คือแกะตรงนี้มันก็รูดออกมาแล้ว อาจจะไปแปะที่เวสหรือว่าแปะที่กระเป๋า หรือว่าจะไปพกยังไงแล้วแต่นะครับ ก็ไปแปลงเอาตามความถนัดนะครับ ครับผม ก็อันนี้ก็ห้อยเข็มขัดได้เลยนะครับ เข็มขัดไนลอนสายมันก็ เออเหมือนเข็มขัดไนลอน สนามนะครับ แข็งๆเลยนะครับเนี่ย โอเค ลองใส่ดูนะครับ แข็งนะครับ อันนี้ผมมาแปะเพิ่มให้นะครับ มีดจะได้ไม่โดนหมุดนะครับผม หัวหมุดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโฟมเทป เทปกาวนะครับ พอใส่เข้าไปปุ๊บ มันจะดังกรึบนะครับ สไตล์โพลิเมอร์นะครับ กรึบแล้วก็จะอ้าๆหน่อยก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นการหนีบกันไว้นะครับผม เสร็จเราก็ยึดแป๊กนะครับ แป๊กนี้ผมก็ใส่ ฟองน้ำไปแล้วนะครับผม การมันกดแล้วก็กดทับแล้วก็ถูอย่างเงี้ยนะครับผม ก็พยายามดูแลให้นะครับ ซื้อมีดกับผมผม รับบริการรับมีดฟรีตลอดการใช้งานนะครับผม อ่า จะออกเป็นอย่างนี้สวยนะครับผม เป็นไงครับ เท่ๆเลยนะครับ Combat Tactical นะครับ E Ka-Bar อี เค จะโดยจอห์น อี เค นะครับ มีร่อง ระบายน้ำนะครับ มันก็จะระบายอากาศไปด้วย ตัวนี้ก็ผมก็ พอเวลาดึงแล้วก็เนี่ยครับทำไว้สำหรับโป้งนะครับ พลิกได้สองฝั่งนะครับสำหรับปอกมันเนี่ยครับซองมันนะครับ อ่าครับผมแล้วแต่ความถนัดนะครับ ถ้าใครบอกว่าจะไปติดแล้วก็คว่ำลงเนี่ย ผมก็เสียวๆอยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ล็อกดูเดือดแน่นตึ๊บอะไรมากนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วแต่แล้วแต่ชอบนะครับ ก็พอปลดออกแต่มันมีไอ้แป๊กให้ มันก็น่าจะอยู่แล้วครับ พอออกปุ๊บก็ รูดออกมาก็กระตุกใช้งานเลย นะครับผม อารมณ์ประมาณนั้น โอเค สวยงามนะครับ แข็งแรงนะครับ ไม่ ไม่ขี้เหร่นะครับ นี่มาพร้อมกล่องนะครับ กล่องก็เพิ่มีโลโก้ชัดเจนนะครับ สี่หนึ่งนี่คือ ผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็เริ่มโด่งดังมาตั้งแต่บัดนั้นนะครับ ก็คือผลิตให้กับกองทัพสหรัฐนะครับ สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ก็เป็นหน่วยคอมมานโด หน่วย พิเศษ หน่วยปฏิบัติการพิเศษอะไรพวกนี้นะครับ ก็มี ยู เอส Marine Ranger แล้วก็ Special Service Force ต่างๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงคอมมานโดของบริติชด้วยก็คืออังกฤษนะครับผม อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นการต่อสู้สำหรับระยะประชิดนะครับผม อะไรประมาณนั้นนะครับ พอระยะประชิดปุ๊บมันก็จะสั้นลงนะครับ มันจะไม่ยาวมากนะครับ ประชิดนี้คือติดตัวเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ครับผม นี่ครับ หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ตัวมันเล็กไปหน่อยนะครับ สงครามที่มีเกาหลีเวียดนาม สมัยนั้นนะครับผม ก็มีอัฟกานิสถานแล้วก็อิรักด้วยนะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับ ก็โด่งดังมาเรื่อยมานะครับ ก็แปดสิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็ไว้ใจได้ครับ มีการพัฒนาตลอดครับ ดีนะครับ มีดที่มีการพัฒนาตลอดนี่ถือว่าดีนะครับ พัฒนาทั้งวัสดุ การออกแบบทรง เอ่อ อันนี้เป็น full tang ด้วยนะครับ full tang ก็คือใบกับตรงด้ามเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ full tang นะครับ มาวัดความยาวนิดนึงนะครับ เอ่อ ถึงด้ามนี่ห้านิ้วนะครับ ส่วนด้าม วัดประมาณนี้ก็ สี่นิ้วสองหุนนะครับ ครับผม สวยงามนะครับ สันก็วัดเป็นมิลนะครับ เอ่อ น่าจะ ประมาณ สี่มิลนะครับผม สี่มิลนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ ก็กำลังดีตัดได้เหวี่ยงได้ใช้ได้นะครับ ในระดับสั้นๆแบบนี้นะครับ ครับผม สวยงามครับ ขนาดกำลังดี compact นะครับ Combat Tactical ชอบก็ทักมานะครับ ส่วนใต้กล่องก็มีโลโก้แล้วก็มีรายละเอียดนิดนึง ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็ส่วนใหญ่ก็พูดไปแล้วจอห์น อี เค แล้วก็จะเป็นบริษัทที่ชื่อว่า อี เค Commando Knife Company นะครับ ยี่ห้อ Ka-Bar นะครับ อี เค ห้าสิบ นะครับ ซองเป็นโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็ข้างบนเป็นไนลอนนะครับ ข้างในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ มีมีถุงใส่มีดมาให้ เป็นซอง bubble ธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ แล้วครอบไว้ โอเค ติดต่อมาได้นะครับ อันนี้ชื่อผมนะครับ แล้วก็นี่ชื่อ Facebook นะครับ อันนี้เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ ก็สนใจยังไงทักมานะครับ ก็แนะนำให้ทักมาดีกว่านะครับ ทักมาทางแชทนะครับ ก็มีทั้ง Facebook YouTube Instagram TikTok อะไรพวกนี้นะครับผมก็สามารถทักมาได้หลายมีหลายช่องทางนะครับ แล้วแต่สะดวก โอเค เดี๋ยวหยุดภาพนี้ไว้นะครับ สวยนะครับ อันนี้น้ำมันนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ